10 ตุลาคมเวลา 10 นาฬิกาที่ห้องประชุมชั้น 4 องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
อำนวยการ
นายวิวัฒน์นิติกาญจนานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
ข้าราชการ การปฏิบัติงาน ในรอบการปฏิบัติงาน
เป็นประธานการประชุมมอบนโยบายของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
รอบที่1นะครับ วันที่ 1 ก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคม จนถึง
ตามหลักเกณฑ์การประเมินผลการปฏิบัติงานสำหรับรอบการประเมินประจำปีงบประมาณพุทธศักราช
วันที่ 31 มีนาคม ช่วยกันติดตาม นะครับช่วยกันติดตามแล้วก็ ให้เห็นผลตามระยะเวลาที่เรากำหนดไว้
2568 ครั้งที่ 1 โดยมีนายธนวัฒน์นิติกาญจนานายชิดสกลรังสีเสริมสุข
เช่นแบดมินตันอย่างนี้หรือเปล่า
รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
ความพร้อมกันทั้งหมดส่วนอาคารที่เข้ามารับหน้าที่
นายชาคริตกรปัญญากุลเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
ในส่วนของ ประชาสัมพันธ์นะครับฝ่ายประชาสัมพันธ์
นายสาธิตพันชอุ่ม
ก็จะดำเนินการตอนนั้นครับ
รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดรักษาราชการปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
ส่วนในเรื่องของ งานต่างๆงานเบิกจ่าย ต่างๆในเรื่องของนโยบายที่ท่าน
รวมถึงฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม
จัดซื้อจัดจ้าง ให้แล้วเสร็จนะครับ
โดยนายวิวัฒน์ได้กล่าวว่าอยากให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันบูรณาการการทำงานพร้อมติดตามและดำเนินการนโยบายพัฒนาเร่งด่วนที่เคยแถลงไว้อย่างต่อเนื่อง
ภายในเดือนธันวาคม นะ 2567นี้ นะ ยังค้างอยู่ สำหรับโครงการตามพระบัญญัติงบประมาณรายจ่ายของปีก็อย่างไร
โดยเฉพาะโครงการปรับปรุงพัฒนาพื้นที่เขาแก่นจันทร์
นะครับแล้วก็
สวนสาธารณะจักรีอนุสรณ์สถานและสกายวอล์ก
ก็ตามแผนที่เราวางไว้ ผมเชื่อว่า
เพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวจังหวัดราชบุรี
ใน ระยะเวลา หนึ่งสมัยของ
สำหรับเรื่องการเตรียมการป้องกันปัญหาน้ำท่วมที่เกิดในพื้นที่ต่างๆของ
นักการเมืองก็คือ 4 ปี นะ ซึ่ง
ของการเริ่มต้นรอบประเมินประจำปีงบประมาณพ.ศ.
จังหวัด ในช่วงเดือนตุลาคมนั้น ขอให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะสำนักช่าง
2568 ช่วงระยะเวลาระหว่าง
ได้มีการเตรียมความพร้อมทั้งเครื่องจักร
ผู้บัญชาการกองทหารเจ้าหน้าที่นะครับได้
คือรถแบ็คโฮและบุคลากรต่างๆ
นำเสนอในหน้าที่เบื้องต้นนะว่า
เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนหากเกิดเหตุน้ำท่วมในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วทันท่วงที
พอ เช้าเนี่ย ทางท้องถิ่นเนี่ยแจ้งมาทันทีเลยว่า
พร้อมกันนี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีกล่าวอีกว่า
ต้องการรถแบ็คโฮ แต่ผมก็ขอบคุณพนักท่านนะครับพอมารายจ่าย
ในเรื่องของการดำเนินการตามนโยบายที่กำหนดไว้คือ
นะครับประจำปีงบประมาณ 2566
ลดภาระ สร้างรายได้และเพิ่มบริการ
และเพิ่มบริการ
ที่ได้กำหนดไว้ 11 ด้านนั้น
นะให้แก่
ก็ยังได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง
ชุมชนต่างๆนะครับผมได้กำหนดไว้ทั้งหมดเนี่ย 11
เช่นการดูแลผู้ป่วยยากไร้
เรื่องเปลี่ยนแปลงที่ท่าน
การเพิ่มการบริการในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
เรียนไว้นะครับ ก็ เราต้องทำงานขับเคลื่อนให้เร็วขึ้น
และโครงการบ้านน้ำดื่ม ซึ่งโครงการนี้สามารถช่วยลดภาระรายจ่ายของประชาชนได้จริง
ศักยภาพของแต่ละหน่วยงานที่มีแล้วเอาลงมาใช้ ให้เต็มที่ให้พี่น้องประชาชน
อีกทั้งอยากให้หน่วยงานต่างๆเสริมบุคลากรเข้ามาทำงานให้เพียงพอด้วย
อย่างรวดเร็ว